กรณีผู้สูงอายุ สิบสาม คนที่ตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชสีมาร้องเรียนว่าถูกเรียกเก็บเงินเบี้ยยังชีพย้อนหลังตามคำสั่งของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะครับหลังจากพบว่าได้รับเงินบำนาญพิเศษมาก่อนแล้วจึงถือว่าเป็นการจ่ายเงินซ้ำซ้อนและเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเทศบาลตำบลจอหอมีหนังสือเรียกเก็บเงินคืนย้อนหลังทั้งเงินต้นพร้อมกับดอกเบี้ยโดยให้ผ่อนชำระรายเดือนในสามเดือนแรกในอัตราเงินที่สูงนะครับบางคนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทมีผู้สูงอายุ เก้า คนยินยอมชำระเงินคืนแต่ว่าอีก สี่ คนมองว่าเป็นจำนวนเงินที่มากและไม่มีกำลังในการผ่อนชำระจึงถูกเทศบาลจอหอสั่งฟ้อง นายพรเทพเจริญพงษ์อนันต์ประธานสภาทนายความจังหวัดนครราชสีมาระบุว่าคดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับลาภที่ไม่ควรได้ซึ่งกฎหมายเขียนไว้ว่าต้องคืนเงินแต่หากเงินที่ได้มาใช้หมดแล้วก็ไม่ต้องคืนนะครับกรณีนี้ศาลฎีกาเคยมีคำพิพากษามาแล้วว่าหากมีเงินจากลาภที่ไม่ควรได้เหลืออยู่ก็ให้คืนแต่หากใช้เงินหมดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องคืนดังนั้นกรณีที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุทั้ง สิบสาม คนในตำบลจอหอทางสภาทนายความพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือโดยจะหาทนายความอาสาช่วยว่าความให้ฟรีนะครับโดยเพื่อที่จะไปต่อสู้คดีในชั้นศาลครับ